สวัสดีค่ะงานโฮมคัมมิ่ง2013จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่18นี้โดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา12นาฬิกามางานโฮมกันเยอะๆนะครับแล้วเ,เจอกันครับโฮมคัมมิ่ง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 โฮมคคััมมมมมมิิ่่งงโโฮฮคัมมิ่ง ฮอมคัมมิ่งดังๆฮอมคัมมิ่ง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  โคมมิงโคมิงโมมิงมิดอนครับโคมิงนะครับวันอาทิตย์นี้